ขอนอบน้อมแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเป็นบรมครูของโลก เป็นที่รักของเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงด้วยเสียงเกล้า เจริญสุข สวัสดีทุกท่าน ท่านผู้ใฝ่ธรรม ผู้เรียนรู้ศึกษา พุทธประวัติ ศึกษาธรรมะที่เกี่ยวข้องในพระพุทธศาสนา นักศึกษา พระสงฆ์สามเณรญาติโยมผู้ที่มีความสนใจใฝ่รู้เป็นพิเศษ เราเป็นชาวพุทธ เรานับถือพระพุทธศาสนาสำคัญ เพื่อให้เกิดความตั้งมั่นศรัทธาปสาทะ ในพระพุทธศาสนาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้มากขึ้นเนี่ย ควรจะต้องศึกษาเรียนรู้ ประวัติองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรานะคุณโยมนะ ตอนนี้เรามาถึงตรัสรู้ ตอนตรัสรู้ หลังจากที่ ใน เวลาเช้าของวันเพ็ญเดือน 6 พระสิทธัตถะ คือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่นะ ก็ยังเรียกท่านว่าเป็นพระสิทธัตถะ เพราะยังไม่ตรัสรู้ พระสิทธัตถะนี่ประทับนั่งใต้ต้นไทรนะ ใต้โคนต้นไทร ที่โคนต้นไทร ประทับนั่งอยู่ตรงนั้น ปรากฏว่านางสุชาดา นางสุชาดาเนี่ย ได้นำถาดอาหาร ถือถาดอาหารมาเพื่อแก้บน เพราะนางนี่ได้แก้บน รุกขเทวดาเอาไว้ที่ต้นไทรตรงนี้ ที่พระสิทธัตถะเนี่ยท่านมาประทับอยู่ตรงนี้นะ แล้วนางสุชาดาก็ไปพบ พระสิทธัตถะ มีรัศมีที่ สะอาดผ่องใสสวยงามเป็นอย่างมาก เข้าใจว่า เป็นเทวดา มานั่งรอเครื่องพลีกรรม ตรงนี้นะคุณโยมนะ เน้นให้ดู ในวันเพ็ญเดือน 6 พระสิทธัตถะ นั่ง ที่โคนต้นไทร แล้วนางสุชาดานำถาดอาหารมาเพื่อแก้บน จริงๆนาง มาแก้นางมาบนเอาไว้ แล้วก็ประสบในสิ่งที่ปรารถนาจึงมาแก้บน คำว่าบนบานศาลกล่าวคำว่าบน แล้วได้แก้บนเนี่ยมีมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลนะ ไม่ได้เพิ่งมีไม่ใช่เพิ่งมี เพราะฉะนั้นเรามาถกมาเถียงว่าการแก้บนไม่มีในพระพุทธศาสนาอันนี้ไม่มีในพุทธศาสนาจริง แต่ว่ามีมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลครั้งโบราณ มีการ มาบน มากล่าวเอาไว้ว่า หากได้ในสิ่งที่ปรารถนาอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนู้น <coughs> ก็จะขอ มาแก้บนด้วย ของพลีกรรมต่างๆซึ่ง นางสุชาดานี่นางมาบนอะไรเอาไว้รู้ไหม นางมาบนว่า ถ้าสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาจะนำข้าวมัทุปายาต ไปแก้บน เห็นพระสิทธัตถะเข้าใจว่าเป็นเทวดา จึงได้นำข้าวมัทุปายาตไปถวายทั้งถาด ซึ่ง ใช้ถาดที่เป็นทองคำเลยนะ อย่างสวยงามเลย พระสิทธัตถะ จึงรับของถวายแล้ว รับแล้วถือถาด ไปยังริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชลา ถ้าเราได้ไปที่อินเดียนี่ บริษัทนำเที่ยวครูบาอาจารย์ที่ ได้นำไปชมสังเวยต่างๆเนี่ยก็ต้องนำพาไปตรงนี้นะ ท่านจะชี้ให้ดูว่าตรงนี้เป็นที่ ลอยถาดทองคำซึ่งเป็น นางสุชาดาได้ถวายข้าวมัทุปายาต นี่ พระสิทธัตถะรับถวายแล้วก็ถือไปยังริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชลา ตรงนั้น องค์พระสิทธัตถะจึงสงสนานพระวรกาย ขึ้นมาประทับนั่ง แล้วเสวยข้าวมัทุปายาต ข้าวมัทุปายาตที่นางสุชาดานำมาถวายเนี่ยเป็นถาดถาดหนึ่ง เต็มถาดพูนถาดนะข้าวมัทุปายาต ทำไม พระสิทธัตถะ ทรง เสวยข้าวมัทุปายาตจำนวน49ปั้นจำนวน49ปั้นพอดีเลย จะไปสอดคล้อง กับเรื่องราวข้างหน้าที่เราจะได้เล่าต่อไป ข้าวมัทุปายาต49ปั้น จากนั้นเสด็จไปประทับในดงไม้สาละ พอเวลาเย็น เสด็จไปที่ต้น มหาโพธิ์ แล้วทรงปูลาด ด้วยหญ้าคา8 กำที่โสธิยพราหมณ์ ถวายในระหว่างทาง ที่จะลงไป ที่ใต้ต้นมหาโพธิ์โสธิยะถวาย หญ้าคา8 กำ ปูลาด ประทับนั่งขัดสมาธิอยู่ตรงนั้น ผินพระพักตร์ไปทางทิศ ตะวันออก ตรงนี้ ผินพระพักตร์ไปทางทิศตะวันออกมีการถกเถียงกันว่า เมื่อเราเริ่มต้นตั้งบ้านใหม่ขึ้นบ้านใหม่ หรือสร้างหอพระ ห้องพระ หรือตั้งโต๊ะหมู่บูชาพระพุทธรูปเป็นปฐมฤกษ์เบื้องต้น นิยมหันหน้าพระพุทธรูปถ้าตั้งอยู่ในบ้านอยู่ในสถานที่ใดๆก็แล้วแต่จะนิยมตั้ง หันหน้าพระพุทธรูปไปทางทิศตะวันออก ด้วยการอ้างอิงจากที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงผินพระพักตร์ ในวันที่ตรัสรู้เนี่ยนะ ผินพระพักตร์ไปทางทิศตะวันออกซึ่งเป็นทิศมงคลและเป็นทิศเริ่มต้น โยมก็มักจะถามว่าหลวงพ่อ เราตั้งพระพุทธรูปนี่ เราหันหน้าพระพุทธรูปไปทิศไหน เราก็จะตอบโยมว่า หันไปได้ทุกทิศ ที่โยมสะดวกและเหมาะ แต่ถ้าเป็นไปได้มีแต่นะ ถ้าเป็นไปได้ ถ้ามีสถานที่ที่เหมาะสมควรหันหน้า พระพุทธรูปไปทางทิศ ตะวันออก เพราะเป็นทิศเริ่มต้นที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ใต้ต้นมหาโพธิ์ ใต้ต้นโพธิ์ จึง เป็นทิศมงคลที่เหมาะสมที่ควรจะมีการเริ่มต้น บริษัทห้างร้านร้านค้าบ้านใหม่ ตั้งโต๊ะหมู่บูชา ตั้งพระพุทธรูปหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเป็นทิศมงคลเริ่มต้นซึ่งอ้างอิงมาจากเรื่องตรงนี้นะ ที่เล่าให้ฟัง แล้วพระองค์ก็หัน พระปฤษฎางค์ก็คือหันหลัง เข้าหาต้นมหาโพธิ์แล้วอธิษฐานว่านี่ อธิษฐาน ว่า เดี๋ยวมาร์คให้ปื๊ด อธิษฐานว่า แม้เนื้อและเลือด จะเหือดแห้งหายไป เรา ยังไม่บรรลุ สัมมาสัมโพธิญาณตราบใด จะไม่ลุกขึ้นจากที่นี่ตราบนั้น เป็นความตั้งใจขององค์ พระสิทธัตถะ จากนั้นพระองค์ ก็ทรงเจริญ สมาธิภาวนา จนจิต เป็นหนึ่งเดียวเป็นสมาธิเอตทัคคะสมาธิ นะเป็นหนึ่งเดียวเป็นหนึ่งสุดยอดเลยนะ ปรากฏว่า เริ่มต้น ได้ฌานสี่ แล้วทรงบำเพ็ญภาวนาต่อไป จนได้ฌานสาม นี่ คือในยามที่หนึ่งของคืนนั้น ทรงได้ บุพเพนิวาสานุสติญาณ ปุพเพนิวาสานุสติญาณเคยได้ยินไหม ปุพเพนิวาสานุสติญาณคือ การระลึกชาติปางก่อนของพระองค์ได้ ก่อนตรัสรู้นะ ได้บุพเพนิวาสานุสติญาณก่อนนะได้ ยามที่หนึ่งได้บุพเพนิวาสานุสติญาณ ยามที่สอง ทรงได้จตูปปาตญาณ จตูปปาตญาณคือ มีตาทิพย์ที่สามารถ มองเห็นการเกิด การจุติและการเกิดขึ้น ของวิญญาณทั้งหลายได้บุพเพนิวาสานุสติญาณจตูปปาตญาณและ ยามสุดท้าย ทรงได้อาสวัคยญาณ อาสวัคยญาณคือญาณเป็นที่สิ้นไปแห่งอาสวะ คือการตรัสรู้ อริยสัจสี่ นี่ ยามสุดท้ายคืออาสวัคยญาณ บุพเพนิวาสานุสติญาณจตุปปาตญาณและอาสวัคยญาณและตามไปด้วยอริยสัจสี่ อริยสัจสี่คืออะไร สัจธรรมสัจจะของพระอริยะ อริยสัจสี่ ธรรมแห่งความเป็นจริง <coughs> ที่จะเกิดขึ้น กับมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวง กับทุกคน นะที่อยู่ในโลกนี้นะ อริยสัจสี่ซึ่งประกอบไปด้วยทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ถ้าใครเรียนธรรมะมา ต้องจำตรงนี้ได้นะอริยสัจสี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคท่อง ความรู้ตรงนี้ทำให้เกิด ความสิ้นไปแห่งอาสวะกิเลส ตรงนี้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยนะ จากที่เราเรียกว่าพระสิทธัตถะ ตรงนี้ต้องเริ่มเรียกว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะพระพุทธเจ้าแล้วนะ พระพุทธเจ้าตรัสเล่า ถึงสภาพจิตของพระองค์เข้าถึงความหลุดพ้นตอนนั้น พระองค์ทรง เล่าเพิ่มเติม ที่มีการจารึกเอาไว้ว่านะจากตรงนี้นะ จากตรงนี้ จนถึงตรงนี้ เมื่อเรารู้เห็นอริยสัจสี่อย่างนี้ จิตจึงหลุดพ้น ทั้งจากกามาสวะ ภวาสวะและอวิชชาสวะ เมื่อจิตหลุดพ้นแล้วเราได้มี ญาณ ที่ยังรู้ว่าตัวเองหลุดพ้นแล้ว เรารู้แจ่ม แจ้งและชัดสิ้นแล้ว ประพฤติพรหมจรรย์ จบแล้ว เราทำหน้าที่สำเร็จแล้วไม่มีอะไร ให้เป็นอย่างนี้อีกต่อไปแล้วนอกจาก เราตรัสรู้แล้ว พระสิทธัตถะ ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในเวลาแสงเงินแสงทองเริ่มจับขอบฟ้า รวม ระยะเวลา บำเพ็ญเพียรตั้งแต่ออกบวชจนตรัสรู้6 ปี ซึ่ง ถ้ามีคำถามว่า ทรงตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในเวลากี่ปี ตอบว่า 35 ออกบวชในเวลากี่ปี 29 บวกไปอีก 6 เท่ากับ 35 พรรษา ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณนั่นเองนะ ซึ่ง พอเราศึกษามาตรงนี้เราก็ไม่มีอะไรซับซ้อนมาก เข้าใจอย่างง่ายๆ นะเข้าใจอย่างง่ายๆ หลวงพ่อก็พยายาม ใช้ตำราอ้างอิงในการบรรยายที่เข้าใจง่ายไม่มีอะไรสลับซับซ้อน ใครที่เคยเรียน พุทธประวัติมา จากประถมมัธยม จนถึงตอนนี้ก็เริ่มจะ เข้าใจขึ้นมาเรื่อยๆนะเป็นการ เพิ่มความทรงจำเพิ่มความรู้ขึ้นมาอีกแล้วก็ฟังหลายๆรอบนะ หลังจากที่ได้ตรัสรู้แล้วเนี่ยอย่างต่อไปก็คือการเสวยวิมุตติสุข อะไรคือ วิมุตติสุข วิมุตติสุขคือ สุขจากการหลุดพ้น ภาษาง่ายๆของเราก็คือต้องฉลองนั่นแหละ พอประสบผลสำเร็จ สิ่งใดสิ่งหนึ่ง ที่ตั้งใจ ด้วยระยะเวลาที่ ยากลำบากและนานแสนนาน เมื่อ ประสบผลสำเร็จ บางสิ่งบางอย่างที่เราตั้งใจนั้นๆก็คือต้องฉลอง เรียนจบฉลอง ได้รับปริญญาฉลอง ได้เป็นนั่นเป็นนี่ตามปรารถนาต้องฉลอง ฉะนั้นหลังจากที่ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ พระองค์ก็ทรง เสวยวิมุตติสุขก็คือ ชิม ลิ้มรสความสุขที่เกิดจากการหลุดพ้นว่าอ๋อการหลุดพ้น การได้ตรัสรู้นี่เป็นอย่างนี้นี่เอง เมื่อตรัสรู้พระพุทธเจ้าของเรานะจากนี้ไปเราจะ เรียกพระพุทธเจ้าเต็มๆแล้วนะโยมนะเพราะว่าได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว เมื่อตรัสรู้แล้วพระพุทธเจ้าก็เสด็จประทับเสวยวิมุตติสุขนี่อันนี้คือความรู้ที่ต้องกำหนดจำ เสวยวิมุตติสุขอยู่ใต้ต้นมหาโพธิ์และบริเวณข้างเคียงเป็นเวลา7สัปดาห์7สัปดาห์ ไปสอดคล้องกับอะไรรู้ไหม ที่เล่ามาไปสอดคล้องกับอะไรรู้ไหมเดี๋ยวไล่กลับหลัง ไปสอดคล้องกับ นางสุชาดา เข้าใจว่าพระสิทธัตถะหรือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเทวดาที่ตัวเองได้มาบนบานเอาไว้มาแก้บน ถวาย ข้าวมธุปายาส จำนวน49ปั้น49ปั้น49ปั้นตรงนี้นี่แหละมาสอดคล้องกับตรงนี้เลย